กันอีกครั้งหนึ่งในเวลาอันไม่ยาวไม่กั้นไม่สั้นอะไรเลย เราจะมาเล่นลีโอดัดกันนะครับ ตั้งแต่ที่ผมสุ่มกาชาไปแล้วได้7ดาวแบบ ตัวอัปลักษณ์อะ มึงอัปลักษณ์ ชื่อมันแย่สมคลิปเลยอะตัวดีไม่เคยมากับเขา ล่าสุดอัพกล้องของผมอัดอย่างรวดเร็วนะไม่เหมือนคนอื่นที่ต้องรอให้ศัตรูมันมาประชิดป้อมนะฮะ แล้วศัตรูมันก็ทะเลาะมา แล้วตัวถึงแล้วของถึงจะใช้ skill ก็ซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่แนะนำอย่างรุนแรงเลย ทุกคนจึงประสบปัญหาเช่นนี้นะฮะ ซึ่งของผมนั้นแก้ได้เช่นนี้ถัดไปครับ เราจังหวะแล้วเราจังหวะครับประมาณนี้นะฮะ จังหวะประมาณนี้เราก็กดชาร์จไปเลยนะฮะ แล้วตัวเราต้องถึงนะประมาณเวลาถึงอะ นี่นะ แค่นี้นะฮะคุณก็จะป้อมมันก็จะแตกอย่างใกล้ใดไม่ต้องรออะไรเลย นี่นะฮะวิธีการอัดป้อม ส่วนของผม ไม่ใช่ว่าอัดป้อมนะ วิธีการเล่นสเต็ปพิเศษให้เร็วที่สุด ที่ทำได้นะฮะ ก็จะเป็นวิธีประมาณนี้นะฮะ คือเราต้องกดตัวยิงไปก่อนแล้วก็กดคูณสองแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะฮะ พยายามเน้นตัวยิงนะฮะเน้นตัวยิงเป็นหลักนะฮะเพื่อป้อมจะได้แตกเร็วขึ้นนะฮะ ตอนนี้เราก็กดคูณสองไป เราสามารถจนทีเราตั้งตัวได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้นะทีมคุณจะตั้งตัวได้ตอนไหน ตอนนี้ก็พัดเลยครับ ก็ไปชาร์จเลยนะฮะ ที่เหลือมันก็โดน skill ผมไปหมดเกลี้ยงนะฮะ ใช้แค่2 item นี้ แล้วป้อมก็จะแตก ซึ่งมองไปดูบางคลิปต้องรอให้ศัตรูมันมาประชิดป้อมจริงเหรอ มันไม่จริงนะว่าต้องมาชิดป้อมก็อย่างนี้ก็ได้อะ นี่นะฮะ ก็ลายป้อมที่ดีก็จะเป็นเกมนักเวทนะถ้าใช้ skill ทีนี้ป้อมแตกอ่ะ นี่ผมยอมรับเลยจาก สิ่งที่ผมคิดมา ถ้าเจนักเวทในตำนานสามารถทำให้ป้อมแตกได้เลย ถ้าโดน skill เพราะว่าคุณหลายพันนะ skill ที่เป็นลำแสงมาจากฟ้า แตกแล้วนะฮะ แค่นี้นะก็จะทำให้ป้อมมันแตกได้ง่ายมากนะ แค่นี้นะฮะ ทำไมไม่ได้กบวะ เฮ้ยรู้สึกหัวร้อนเนี่ย ส่วนแล้วสิบูบี้ก็จะไปสุ่มเกียร์เพราะว่าตัวผมก็ได้อยู่อะ กองหน้าก็รอกบ หรือว่าสุ่มกบดีอะ จะได้กบไปอัพแชมเปญเลยอะ จะได้กบไปยัดแชมเปญเลยอะ เกียร์ดีกว่านะ <sighs> กินเต็ดดีกว่า กบนี่ยังพอรอได้นะ อาจจะซื้อกบได้ปุ๊บก็ไปสุ่มเลียวนาดแล้วก็เสกได้ผมก็แบบ อะไรวะ แบบในชีวิตนี้กู ประสบความสำเร็จเลยเว้ย ความประสบความสำเร็จของกูคือการชิบหายนะ จะแตกดิ เออแตกละ อบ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 เลียวดัดอบอบเลียวดัดอุ๊บ อุ๊บ เครียดจริงประหยัด แล้วเดี๋ยวผมเล่นเดียวนะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปคลิปหนึ่งเป็นการเล่นของสเตจพิเศษนะฮะ บางส่วนผมก็ทำ PVP ไว้อะเรื่องลีกแค่3ลีกเนี่ย ตั้งแต่เพชรน้ำ3ไปยังเพชร3ซึ่งผมขี้เกียจอัดแค่แบบ ว่างๆผมก็นั่งตีนั่งตีนั่งตี แล้วเดี๋ยวผมไปนั่ง เดี๋ยวไปตี PVP สักครั้งนึงดีกว่า จะได้แบบว่าวันศุกร์นี้ตีทีก็จะได้ลดเร็วๆเลย จะได้ตีถ้าตีไปสำคัญเพราะแบบมันจะทำให้คนอยู่ลีก คนไม่ตีมันก็ไม่ขึ้นลีกแล้วก็ไม่ใครตีคน แต่บางทีอาจจะตีกันจนทำให้คนลดลีกไปก็ได้แต่ผมก็ไม่แนะนำ ซึ่งวันนี้ผมก็น่าจะมาตีแบบ ว่าอะไรอะ <coughs> เสียงอาจจะไม่สบายหน่อยนะครับก็ <coughs> อันนี้มาจับกด7ดาวนะ จะเน้นแค่7ดาวกับ8ดาว6ดาวไม่เน้นนะ ที่ผมไม่รู้ว่ามันทำไม คือ6ดาวแบบ เหมือนไม่ค่อยมีใครใช้กันเลย6ดาวอะ ถ้าเดี๋ยวจะมี7ดาวกับ8ดาวนะ <coughs> ไม่ละไม่ได้ละ <coughs> อ๋อไอดีนี้ผมขายนะ ผมได้ขาย1 ล้าน เหี้ยก็สตินี่แหละ โอเค ป้อมก็แตกแล้ว แล้วก็ไม่ได้กรอบอีกแล้ว ไป PVP กันนะครับ ไปหาคนเล่นสักตาหนึ่งนะฮะ หวังว่าไลน์จะมีใครติดต่อมานะครับ โอ้ชีต ไทยก็ ผมตีหมดนะถ้าคนไม่มีตัวยิง <laughs> โอ้ผมจะตีเฉพาะคนที่ไม่มีตัวยิงมีตัวยิงแล้วผมชิบหายถ้าบ๊อบเกิน หนึ่งตัวเช่นสองตัวก็จะขึ้นอยู่กับจินตนาว่าผมจะว่าเอาไงดี ซึ่งมาลิหนึ่งตัวผมนี่ไม่กลัวนะ ถ้าไม่มีตัวยิง มาลิบางทีนี่ก็บางทีก็น่ากลัวนะ มาผสมกับเดนนิส แล้วมันบัฟแบบ ยิงมันไม่เข้าอ่ะ มันคือความชิบหายอ่ะ นะครับก็ เรามีเงินจะหมุนไปซะ ประมาณ30นะฮะขอตัดนะครับ มาต่อกันนะฮะโอ้ก็เจอ แล้วนะฮะ เราเส้น เทพีคือคนที่สร้างสรรค์ชุลี ซึ่งส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ผมกลัวมาก พูดไงดีอะเอนเตอร์ซูเปอร์มาสเตอร์60ก็น่าจะไหวอะ ผมขอไปที่โฮลก่อนนะฮะ พอดีก่อนหน้านี้ผมไปเล่นหอคอยนานมา เอาทีม A กับทีม B สลับกันเหรอ เดี๋ยวขอจับทีมใหม่แป๊บนะ มาตีเลยนะฮะ <coughs> stage พิเศษเสร็จผมอาจจะทำคลิปไปตีหอคอยนั้นนะ นี่ดูผมคิดผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเอาไง เฮ้ยป้อมตีแตกง่ายว่ะ มันใช้ skill เยอะมาก เนี่ยจะต้องยอมเขาจริงๆนะ ด้วยตัวที่แตกต่างกันแล้ว ติดที่อะไรเนี่ย ริวมันเกินไปเปล่าวะ อันนี้ของแท้จริงเว้ย อ๋อ ค้างเลยกู โอ้ ปะริวเสื้อริว โอ้เกือบ200%น่ะ นี่แล้วมันเอาไว้ทิกเกอร์ลงไอ้สัตว์ <coughs> แต่มันก็บัฟรูไปเปล่าวะ ขอจบคลิปนะครับ